สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพนะคะ วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาท่องเที่ยวย่านนางเลิ้งกัน ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะต้องบอกว่านางเลิ้งเนี่ยถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณพี่สุวรรณแววพลอยงามมาพาเราเที่ยวชุมชนนางเลิ้งกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรียกพี่ว่าพี่แดงค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แดง
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่แดงอะยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวกรุงเทพมหานครด้วย นางเลิ้งอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งแบบว่าคนน่ะค่อยๆมากัน แล้วก็สิ่งที่พี่ภูมิใจก็คือมันเป็นย่านเก่าแก่ เป็นย่านตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์เลย
ค่ะ
สมัยก่อนอันนี้เรียกว่าถิ่นสนามควายค่ะ แล้วก็มีของกินอร่อยมาก มีมิตรชัยบัญชา แล้วก็มีโบสถ์ใหญ่ใน 25 พุทธศตวรรษอะไรเงี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชาวนางเลิ้งอ่ะเป็นบุคคลที่เวลคัมกับคนทุกคนที่มาเที่ยวในนางเลิ้งอะ
โอ้โหน่ารักจังเลยค่ะงั้นวันนี้จะพาเราเริ่มจากตรงไหนดีคะพี่แดง
วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาขึ้นไปไหว้พระข้างบนก่อนนะคะพาค่ะ
ได้ค่ะ
Wat Sunthorn Thammathan or Wat Khae Nang Loeng has its original name Wat Khae, mispronounced by Southern Thai people who settled in this area in the past. This temple has another old name, which is Wat Sanam Krabue. Later, King Rama IV has given its current name, Wat Sunthorn Thammathan, but the locals are still getting used to call it Wat Khae until now. A chapel of the temple houses a 2-meter wide principal Buddha image called Phraพุทธสุนทรมุนี Similar to Phraพุทธชินราช in Phitsanulok province, there is a golden arc frame surrounded the principal Buddha image that is rested on a marble base. Walls surrounding the chapel are adorned with pearls, making the chapel very exquisite architecture. After that, Pidang and I have walked to a hall where a Buddha image of Luang Por Barami is situated. Luang Por Barami has been in this temple for over 50 years, and you can see people continuously come to pay respect to the Buddha image.
ตอนนี้นะคะพี่แดงพากู๊ดเดินชมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดแคนางเลิ้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้พี่แดงจะพาไปเที่ยวชุมชนนางเลิ้งไปดูวิถีถิ่นกันค่ะ ที่ตลาดนางเลิ้งเนี่ยนะคะ คนเขาบอกกันว่าใครก็ตามที่มาที่นี่ต้องหยุดแวะชิมแวะทานของอร่อยกันค่ะ วันนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวจะขอตัวไปหาอะไรอร่อยๆรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่แดงเจ้าถิ่นเป็นคนพาไปทัวร์ค่ะ
ใช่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 เราเดินเข้าห้องนั้นวัดอุณหภูมินิดนึง
วัดอุณหภูมิก่อนอ่ะได้ค่ะ โอ้โห นี่โซนของอร่อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่โซนของอร่อยก็คือโซนแรกก็คืออันนี้ก็อร่อยนี่จะเป็นข้าวขาหมูก็คือรสอันนี้คือขนม
ข้าวขาหมู ค่ะ ตอนนี้นะคะกู๊ดกับพี่แดงก็พร้อมชิมแล้วใช่ไหมคะพี่แดงบอกว่าอาหารนางเลิ้งทั้งข้าวหวานอร่อยมากตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตถอดอุปกรณ์นะคะแล้วก็ชิมว่าที่พี่แดงพูดเนี่ยจริงหรือเปล่าค่ะ
ลองชิม
ขิงหอมมากเลยไม่เผ็ดนะหอมมาก
หอมมาก
ตอนนี้นะคะรับประทานอาหารกันจนอิ่มแล้วในตลาดนางเลิ้งเนี่ยก็ยังมีศาลเจ้าพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่คนนางเลิ้งเรียกกันว่าเสด็จเตี่ยใช่ไหมคะ
อิ่ม ใช่ ใช่ เสด็จเตี่ยนี่ไงแต่พอดีช่วงนี้ที่เรามาเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้กำลังได้การเสด็จเตี่ยไปฉลองพระองค์ใหม่ก็คือจะทำศาลให้ใหม่
อืม
เนี่ยจังหวะนี้เรามาจังหวะดีพอดีเลยก็คือเนี่ย
อ๋อ
ที่ทำเสด็จเตี่ยเราเดินเข้าไปดูข้างใน
ซึ่งเสด็จเตี่ยก็เป็นเหมือนกับ
เป็นเหมือนวังนางเลิ้งไงเนี่ยเห็นไหมภายในตลาดนางเลิ้งก็คือวังนางเลิ้งวังนางเลิ้งอยู่บริเวณนี้
สถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
คนนางเลิ้งนับถือกันมากนะ
ทำไมถึงเรียกว่าเสด็จเตี่ยคะ
มี ก็คือแถวเนี้ยเขาเรียกกันเสด็จเตี่ยนะไม่มีใครเรียกไม่
อ๋อ ไม่มีใครเรียก
ถ้าเกิดในยุคของผู้ใหญ่เราเขาเรียกหมอพรด้วยซ้ำเพราะท่านรักษาโรคใช่รักษาด้วยยาสมุนไพร
ค่ะ เรียกหมอพรอ๋อ
ขณะที่เรามาในตอนนี้ กำลังทำศาลใหม่
ค่ะ
ปรับปรุงศาลให้กว้างขึ้นสะดวกสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปทำเวิร์กช็อปที่บ้านนางเลิ้งเนาะ
โอ้ยดีเลยค่ะ
แล้วก็ไปดูเรื่องละครชาตรีนิดนึง
ได้ค่ะแสดงว่านางเลิ้งจริงๆเนี่ยกิจกรรมเยอะมาก
ใช่จริงๆแล้วมีกิจกรรมนี่คือหลังจากเรากินเสร็จแล้วไงเราก็จะไปทำเวิร์กช็อปกัน
อือหือดีเลยค่ะเพลินทั้งวันเลย
ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปบ้านนางเลิ้งเดี๋ยวเราไปทำขนมเรไรกันแล้วก็ ทำ แป้งพวง
อ๋อ
แล้วก็เรียนอยากให้ครูละครชาตรีมาเล่าให้ฟัง
อ๋อได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปทานได้พบกับคุณยายเลไลซึ่งทำเป็นขนมมาดั้งเดิมเลยอยากให้เข้าไปดูเชิญค่ะ
ในนี้เลยเหรอคะ
ค่ะในนี้เลยเชิญค่ะ
The first workshop we are joining will teach us how to make Kanom Rei Rai, which is an old traditional Thai dessert made of rice flour, coconut milk, coconut shred, palm sugar, and food coloring to make the dessert look pretty. The food coloring can be from both natural and artificial coloring, since some of the natural colors may be difficult to find in present days.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเปลี่ยนชุดนุ่งโจงกระเบนเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะจะมาเรียนนะคะละครชาตรีกับคุณครูค่ะสวัสดีค่ะคุณคร
สวัสูดีค่ะ
อ๋อละครชาตรี มันเป็นละครชาตรี มีตั้งแต่ 2435
โอ้ 100 กว่าป
ค่ะ อยู่ที่นี่แล้วก็ครอบครัวเราเป็นละครชาตรี
ี ต่างกันยังไงคะคุณแม่ละครชาตรีกับ ละครปัจจุบันเนี่ย
ละครชาตรี การแสดงละครชาตรีมันจะมีเครื่องของชาตรีคือกึ่งโนรา
โอ้ย
มีโทน มีปี่ มีกลองตุ๊ก มีฉิ่ง มีกรับลูกฆ้อง นี่คือชาตรี
อืม
แล้วก็จะร้องแต่จังหวะของชาตรีเท่านั้น แต่ส่วนละครปัจจุบันนี้เขาจะเอาดนตรีไทยเข้าไปสอดแทรก
อืม คุณแม่พอจะสอนหนูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ งั้นเราลองทำให้ดูก่อนนะ
ค่ะ
ว่าพรางติดอย่างนี้ลูก ว่า
เริ่มต้นก็ไม่ดีซะแล้ว
พราง อาบน้ำลงไป อาบเนี่ยอาบน้ำ แล้วทาแป้ง จัดแจงแต่งตัว ให้เฉิด ชาย มือเริ่มตึง ใช่อย่างเงี้ยลูก
Currently, Ban Narasin has become a cultural learning center of Nang Loeng community. Visiting this house, you will get to learn about a history of Nang Loeng community, being told in numerous ways. This house also holds exhibitions regarding a Thai classical dance, Thai mask dance or Khon, and how to make Khon costumes, which is hard to find nowadays and must be conserved for younger generations to witness.
วันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่แดงมากๆเลยค่ะที่พาเราเที่ยวชุมชนนางเลิ้งต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆแล้วก็น่าเที่ยวมากๆสำหรับชุมชนกรุงเทพมหานครค่ะก่อนจะจากกันวันนี้ค่ะอยากให้พี่แดงฝากถึงการท่องเที่ยวในกรุงเทพค่ะ
ค่ะ นอกจากมานางเลิ้งมากินอาหารอร่อยนะคะเราอยากให้แนะนำมาเที่ยวศิลปะวัฒนธรรมอาชีพดั้งเดิมและเวิร์กช็อปที่น่าสนใจมาเที่ยวนางเลิ้งกันนะคะขอบคุณค่ะ
รับรองเลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวแบบที่เราพามาเที่ยวในวันนี้ต้องติดใจแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะเที่ยวที่ไหนก็ไม่สุขใจเหมือนกับเที่ยวกรุงเทพมหานครค่ะวันนี้กู๊ดกับพี่แดงลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Join us and stand a chance to win a special prize. Just head to our Facebook page and answer this question. What is the name of a Thai dessert in the workshop at Ban Nang Leung? ขนมเรไร ขนมชั้น Send your answer to our Facebook page, Bangkok Tourism Division. You can follow us on Facebook and YouTube. Bangkok Tourism Division to watch the broadcast of our show, A Day in Bangkok.